สวัสดีค่ะ ตอนนี้ดิฉันมาเยี่ยมแผงของคุณลุงบุญมีนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามหน้าวัดบวรนิเวศวิหารค่ะ แผงหนังสือของคุณลุงบุญมีนะคะจำหน่ายหนังสือโหราศาสตร์ทุกประเภท นอกจากนั้นก็ยังมีหนังสือทำนายฝันตำราเลข7ตัว แล้วก็หนังสือความรู้ต่างๆ พวกหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ ก็มีจำหน่ายที่ร้านคุณลุงบุญมีค่ะ เท่าที่ทราบมานะคะ คุณลุงบุญมีขายหนังสือมากว่า 30 ปีแล้ว ตอนนี้คุณลุงรอเราอยู่ที่แผงนะคะ ก็ขอ เชิญทุกท่านได้มีโอกาสพบกับคุณลุงบุญมีนะคะ คุณลุงคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณลุงคะคุณลุงขายหนังสือโหราศาสตร์มานานกี่ปีแล้วคะคุณลุง
โอ้นานหลายปีแล้วไม่รู้ นับไม่ถ้วนแล้ว ตั้งแต่เข้ามาอยู่ใน มหามกุฏในสมาคมโหร
ค่ะ
นานนานเต็มทน
อ๋อ
จนกระทั่ง อายุ เข้าเท่าไหร่เข้า 80ถึงได้หยุด
อ๋อโอ้ถ้าอย่างนั้นตอนนี้คุณลุงอายุกี่ปีแล้วคะ
อายุ92แล้ว
คุณลุงบุญมีตอนนี้อายุ 92 ปีนะคะ ท่านยังสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็หน้าตาสดใสนะคะ แล้วคุณลุงคะ คุณลุง ได้มีคุณลุงขายหนังสือโหราศาสตร์เนี่ยคุณลุงมีโอกาสได้รู้จักท่านอาจารย์พลตรีประยูร พลอารีบ้างไหมคะ
โอ้รู้จักได้ดีเลยอาจารย์ประยูร พลอารียังชวนผมเลยให้เรียน ผมไม่กล้าเรียนเพราะว่าผมทำงานมหามกุฏด้วย ก็มันสองฝักสองฝ่าย ก็เดี๋ยวเราจะ ไปทางโน้นมั่งไปทางนี้มั่ง
ค่ะ
ก็เลยบอกอาจารย์บอกไม่อะ จะดูหมอยังไม่เอาเลยบอกไม่ต้องแล้วอาจารย์ ผมแก่แล้วสูงอายุแล้ว
ค่ะ
อาจารย์สอนเด็กไปเถอะ
เออ แล้วเท่าที่คุณลุงรู้จักอาจารย์ประยูรนะคะ ท่านมีอุปนิสัยใจคอยังไงบ้างคะคุณลุง
อาจารย์ประยูรนิสัยใจคอดีมากเลย
อืม
หาใครเปรียบเหมือนไม่มีแล้ว
อ๋อค่ะ
เพราะว่ารักลูกศิษย์รักคนโน้นรักคนนี้รักทุกๆคนวันนั้นทะเลาะกันก็อาจารย์สมัยวงศาโรจน์
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แกยังเงียบเลยไม่พูดอะไรเลย
อ๋อค่ะ
เอาสมัยวงศาโรจน์บอกเฮ้ยนายเป็นถึง นายพลเขาไม่เกรงใจเองหรอก เขาทะเลาะกันการในเสน่ห์โก
อืม
มารชุนไง
ค่ะ
ทีนี้ผลที่สุดก็ แกก็แยกย้ายกันไป
อืมค่ะ
ใจดีมากเลยไม่มีโกรธเคืองใครเลย
เออ
แล้วอยู่ในสมาคมโห ทุกคนดีกับแกมากเลย
อ๋อ
ลูกศิษย์ลูกหาก็รักใคร่มาก
แม้ว่าท่านเป็นนายทหารอ๋อค่ะ
ใช่ใช่นายทหารที่สมบูรณ์ดี
ค่ะค่ะอ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็คือต้องบอกว่าคนในวงการนี้ต้องมีโอกาสได้รู้จักอาจารย์ประยูรนะคะ
โอ้รู้จักได้ดีสิ
เออค่ะ
ต้องรู้จักได้ดีเพราะว่าอาจารย์ประยูรสอนมาตั้งสี่แยกกองหัวนะ
ค่ะ
ตั้งอยู่ที่โน่นแล้วก็ เขาเชิญมาสมาคมโหรเนี่ย ในสมาคมอาจารย์ประยูรก็มาด้วย
ค่ะ
มาอาจารย์สมัยวงศาโรจน์อาจารย์ ประมวล อภิราพิทักษ์เข้ามาที่เนี่ย
ค่ะ
มีหลายคนในกันอาจารย์รู้จักเยอะ
อืมค่ะ
แต่ไม่รู้จะบรรยายใครบ้าง
อืมค่ะ
เพราะ อาจารย์รุ่นเก่าๆที่ตายไปที่ยังอยู่ก็มี
ค่ะ แล้วก็ที่แผงหนังสือของคุณลุงอะค่ะ มีหนังสือโหราศาสตร์ถิ่นไกลไหมคะ ที่เป็นหน้าปกเล่มสีม่วงๆอะค่ะ ที่เป็นผลงานของอาจารย์ประยูรไม่ทราบว่าที่ร้านคุณลุงมีขายบ้างไหมคะ
มีครับมีครับ
อ๋อ
โหราศาสตร์ถิ่นไกล
อ๋อ เดี๋ยว
ลูกอาจารย์ประยูรมาฝากขาย
อ๋อ เล่มนี้หรือเปล่าคะคุณลุงเล่ม
ใช่ใช่เล่มนี้
นี้หน้าตาสีม่วงๆอ๋อ
ครับครับครับเล่มนี้ มีเล่มหนึ่งก็เล่มสอง
ค่ะ
เอามาฝากขายผมขายไปดีหลายเล่มแล้วขายไปหลายชุดเต็มตนแล้ว
แล้ว ค่ะ อ๋อ แล้วขายดีไหมคะคุณลุง
ขายดีมากเลย
อ๋อ
ถิ่นไกลเนี่ย
แล้วส่วนใหญ่ใครอ่านคะคุณลุง เพราะว่าหนังสือ อย่างเงี้ย
พวกนี้
เล่มใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
โหราศาสตร์ยูเรเนียนที่เขาอ่าน
ค่ะอ๋อค่ะ
พวกคนอื่นยังไม่อ่านหรอก
อ๋อ ค่ะ แล้วเท่าที่คุณลุงดูเนี่ย คือส่วนใหญ่คือถือว่าขายดี แม้ว่าจะเป็นเล่มใหญ่เล่มโตอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ค่ะ
อาจารย์ประยูรแต่งอ่ะเดี๋ยวนี้มีคนมาซื้อเยอะ
ค่ะ เออก็คือถ้าเกิดคนเห็นว่าเป็นชื่ออาจารย์ประยูร เขาไม่ลังเลเลยใช่ไหม
คนต้อง ใช่ใช่ใช่โดยมากมาซื้อของอาจารย์ประยูรมากกว่า
ก็คือซื้อของอาจารย์ประยูรนะคะ ถ้าเกิดแบบว่ามีชื่อของอาจารย์ประยูรหนังสือเล่มนั้นคนก็จะ อยากหยิบทันทีเลยใช่ไหมคะคุณลุง
ใช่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 
แล้วก็คุณลุงคะเดี๋ยว วันอาทิตย์ที่ 13 มีนาคมนะคะ จะมีทางพี่ปานใจพลอาลี ซึ่งเป็นลูกสาวของอาจารย์ประยูรนะคะ ก็คือจะจัดงานเพื่อระลึกถึงอาจารย์ประยูรนะคะหนูอยากถามคุณลุงว่าคุณลุงคิดถึงอาจารย์ประยูรบ้างไหมคะ
ก็ต้องคิดถึงที่อาจารย์ประยูรจะดีกับผมอ่ะ
อ๋อค่ะ
ดีมากเลยคุยกันอะไรกัน
ค่ะ ค่ะ
ผมขายหนังสืออยู่แกก็มานั่งคุยด้วยอะไรด้วย
อืมค่ะค่ะ
ชวนผมให้ เรียนเลยผมบอกว่าเรียนไม่ไหวแล้วครับอาจารย์
อืม
ผมอายุสูงอายุแล้ว
ค่ะ
อย่าไปเรียนมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอ่ะ
ค่ะอืม ก็เป็นเพราะว่าความรู้สึกดีๆใช่ไหมคะคุณลุงที่อาจารย์ประยูรมีต่อ เพื่อนๆในวงการโหราศาสตร์รวมถึงดีกับคุณลุงด้วยอ๋อค่ะ
ใช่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  ลูกศิษย์ลูกหาก็ดี
ค่ะ
รักใคร่อาจารย์ประยูรมาก
ค่ะ
วันงานของอาจารย์ประยูรคนไปกันมาก
ค่ะ
เพราะนับถืออาจารย์ประยูร
ค่ะ ค่ะแล้วก็ มีคุณลุงคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนามบัตรคือถ้าเกิดใครจะมาซื้อหาหนังสือร้านคุณลุงก็คืออยู่ตรงข้ามหน้าวัดบวรนะคะแต่ว่า
น้ำอันเนี้ย
ใช่คุณลุงหนูสงสัยเลยว่า
พระ สำ
จริงๆอ่ะเราอ่ะเรียกชื่อคุณลุงบุญมีมาตลอดแต่พอวันนี้ได้รับนามบัตรนะคะคุณลุงชื่อมีบุญเพชรแสงสรุปว่ามีบุญนี่ชื่อใครคะคุณลุง
ชื่อผมเอง
ค่ะ
คือพระท่านมา
ค่ะ
พระองค์นี้นับถือกันมาก เป็นนายทหาร
ค่ะ
และท่านไปบวช ท่านมาก็
อืม
มีบุญไหมอยู่ไหมมีบุญอยู่ไหม ท่านมาหา
เออ
ก็รับรองท่านทุกๆครั้งแหละเดี๋ยวนี้ท่านน่ากลัวจะเสียไปซะแล้ว
ค่ะ
องค์นี้
ค่ะ
ท่านชื่อมีแอร์บอกทลีชื่อมีบุญผมก็เลยตั้งชื่อผมมีบุญมั่ง
อ๋อแต่ว่า
เพราะว่าอายุเรามากแล้ว80แล้วก็เลยเปลี่ยนเป็นมีบุญ
อ๋อแต่ว่าคือคุณลุงอ่ะชื่อจริงๆว่ามีบุญเพชรแสงใช่ไหมคะแต่ว่าแผงหนังสือก็ยังจะชื่อว่าแผงหนังสือของคุณลุงบุญมี
ใช่ใช่ใช่
จริงๆแล้วชื่อมาก่อนแล้วค่อยแผงมาที่หลังใช่ไหมคะ
ชื่อมาก่อน
ค่ะ
แล้วแผงมาทีหลัง
โอเคโอเค แต่ว่าก็ถือว่าชื่อเป็นมงคลทั้งสองชื่อนะคะแล้วก็วันนี้หนูก็ขอกราบขอบพระคุณคุณลุงนะคะ
สวัสดีโชคดีนะ
แล้วก็ ขอบพระคุณมากๆค่ะต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่ดิฉันได้มาเยี่ยมเยียน แผงคุณลุงบุญมีนะคะก็ขอถ้าเกิดเพื่อนๆนักโหราศาสตร์ผ่านมาแถวหน้าวัดบวรนิเวศวิหารนะคะก็เชิญแวะที่ร้านคุณลุงบุญมีนะคะจะซื้อจะหาอะไรก็แล้วแต่ตามอัธยาศัยนะคะก็ขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ